รู้ไหมครับว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะครับสามารถสร้างพอร์ตอสังหาแบบนี้ได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับซีก็อยู่ที่โครงการแถวศิริราชนะครับซึ่งวันนี้นะครับซีก็มารับโฉนดนะครับและอุปกรณ์ต่างๆให้นักลงทุนนะครับรู้ไหมครับว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะครับสามารถสร้างพอร์ตอสังหาแบบนี้ได้นะครับและนักลงทุนเนี่ยก็เป็นพนักงานประจำเหมือนทุกคนเลยแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินในการลงทุนด้วยนะก็เป็นพอร์ตเจ้าของอสังหาปล่อยเช่านะครับซึ่งวันนี้ defect แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการรับเอกสารต่างๆแล้วก็รวมถึงในส่วนของตกแต่งแล้วก็ปล่อยเช่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมารับโฉนดก่อนนะครับจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของนักลงทุนทั้งหมดเลยจะมีพวกสัญญาซื้อขายนะคะสัญญาจดจำนองนะครับแล้วก็สำเนาโฉนดนะครับซึ่งข้างหลังก็จะสลักชื่อของนักลงทุนของเรานี่เองนะครับซึ่งห้องนี้นักลงทุนก็เป็นพยาบาลสายการแพทย์นะคะจะบอกว่าพยาบาลเนี่ยคือลงทุนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพยาบาลหมอเภสัชนะคะนักลงทุนซีมีแต่สายการแพทย์นั้นเลยนะคะอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับก็จะมีคีย์การ์ดหน้าห้องนะครับคีย์การ์ดส่วนกลางนะครับทะเบียนบ้านด้วยนะครับแต่ว่าทะเบียนบ้านเนี่ยยังไม่ได้ใส่ชื่อนะเพราะว่าเราจะต้องให้นักลงทุนไปใส่เองนะครับแต่ว่าไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับก็ไม่ได้มีผลอะไรถ้าเรายังไม่ขายไม่มีผลนะครับข้างในนี้นะครับก็จะมีเป็นพวกใบรับประกันต่างๆนะคะแล้วก็จะมีพวกกุญแจ mailbox นะครับแล้วก็กุญแจที่จะเข้าประตูหน้าห้องนะครับเพราะว่าประตู digital door lock เนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าแบตมันหมดระบบมันรวนนะครับเราสามารถใช้ตรงนี้ไขเข้าไปได้เลยนะก็มีรีโมทแอร์ให้หนึ่งอันนะครับโอเคและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นของนักลงทุนทั้งหมดนะครับซึ่งไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเห็นไหมครับว่าวันนี้การที่เพื่อนทุกคนเป็นพนักงานประจำนะเป็นเรื่องที่มันโชคดีมากๆนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยอยากมีพอร์ตอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโหเอกสารวุ่นวายมากนะแต่การที่เพื่อนๆเป็นพนักงานประจำนะครับใช้แค่สลิปเงินเดือนนะครับก็สามารถลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ได้แล้วนะและที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มาให้ดูวิธีการทำงานละกันเนาะว่าเป็นแบบนี้นะครับเราเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากที่จะเริ่มต้นในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แต่ไม่รู้วิธีการนะครับก็สามารถทักมาสอบถามซีได้เลยนะครับซีก็ยินดีให้คำแนะนำทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและอย่าลืมกด subscribe ในช่อง YouTube ซีด้วยนะครับบ๊ายบาย